ช่วงชวนชิม ชวนดื่ม ชวนใช้กับ อี พี พี สวัสดีครับคุณเอก
สวัสดีค่ะ
โอ้ตอนแรกผมนึกว่าเป็นผู้ชายจริงๆเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วชื่อเต็มชื่อว่าอะไรฮะ
ปิยนาถค่ะ <laughs>
<laughs> ร้าน We Made It เนี่ยเห็นก็บอกว่าเจ้าของร้านอย่างคุณเอกเนี่ยทำเองตั้งแต่เคาน์เตอร์กาแฟยันขนมนมเนยในร้านเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรครับ
เราก็อยากจะให้ คือเราทานยังไงเนี่ย เราก็อยากให้ลูกค้าทานแบบนั้น ขนมปังเราก็ทำเองใช้เนยสดทำ
อืม
แล้วก็ซอสต่างๆก็ทำเองหมดเลย
อืม วันนี้มาเยี่ยมที่ร้านมีอะไรแนะนำบ้างครับ
แนะนำเมนูนมสดคาราเมลนะคะ
อืม
แล้วก็เป็นขนมปังก็เป็นขนมปังช็อกโกแลตกล้วยหอม ก็หน้าซุปข้าวโพดค่ะ
เอาละคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันนะครับแต่ก่อนอื่นขอไปดูวิธีการทำเครื่องดื่มนมสดคาราเมลหน่อยเนาะ
วิธีการทำนะคะ ก่อนอื่นเราจะนำซอสคาราเมลเทใส่รอบถ้วยเอาไว้ จากนั้นก็นำนมสดผสมกับนมข้นหวาน ใส่ไซรัปคาราเมลปั่นเข้าด้วยกัน แล้วก็เทใส่ถ้วยใส คนไทยผลิตมั่นใจคุณภาพ ราดด้วยซอสคาราเมลอีกรอบค่ะ อร่อยทำเองจากใจเลยค่ะ
ขนมปังคุณภาพดีนะครับเครื่องดื่มด้วยแล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับที่ร้าน
We Made It Cafe ค่ะ เอ่อ อยู่ซอยรัชดาท่าพระสิบเอ็ด ใกล้ๆคอนโดยูดีไลท์นะคะ
วันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์จาก อี พี พี นะครับมอบไปทางร้านไว้ใช้หนึ่งชุดเลยนะครับให้เจ้าของร้านช่วยรับด้วย
อ่ะ <laughs>
<laughs> และข่าวดีสำหรับร้านกาแฟทุกร้านนะครับ อี พี พี แจกทองเป็นล้านทั่วไทยนะครับยิ่งส่งยิ่งได้ยิ่งใช้ยิ่งรวยนะครับรีบส่งกันมาเยอะนะครับจะหมดเขตอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับติดตามรายละเอียดกติกาการส่งได้ในรายการตี๋อ้วนชวนหิวแล้วเดี๋ยวไปดูนะครับโชคดีเลยสี่ท่านประจำสัปดาห์นี้จะเป็นใครนะครับได้รับสร้อยคอทองคำหนักห้าสิบสตางค์ครับ สนับสนุนโดย อี พี พี แจกทองเป็นล้านทั่วไทยยิ่งส่งยิ่งได้ยิ่งใช้ยิ่งรวย วันนี้เราพาทั้งสามคนนะครับมาแถวปทุมธานีมาร้าน Mushroom Hut Cafe
มัดรวมเลยมัดรวมอะไรนะ
เอ๊ะ
ไม่ใช่มัดรวม
อะไรนะพี่
มัดรวมอะไร
มัชรูมนี่เป็นภาษาอังกฤษแปลว่าเห็ด
Mushroom เออ
มัชรูม
นี่พอพูดถึงพูดถึงเรื่องภาษานี่คุณไม่เข้าใจใช่ไหมภาษาไทยหรืออะไรเงี้ยภาษาอังกฤษบางทีมันแปลออกมาแล้วมันเป็นคำที่ดิ้นได้ถ้าเกิดวรรคหรือว่าพูดไม่ถูกต้องเนี่ยมันจะผิดเพี้ยนความหมายได้ผมนี่เจอบ่อยนะอย่างเมื่อเช้าอ่านหนังสือพิมพ์ใช่ไหมเขาบอกข่าวบอกเด็กแว้นขับรถเร็วชนหมาล้มตกลงหมาล้มหรือเด็กแว้นล้ม
อ๋อ เออ
เออ
คุณเคยเจอไหมอย่างเงี้ย
ผมผมเจอเมื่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 อกลางวันส่งไลน์ไปให้เพื่อน
อ่า
บอกวันนี้ขับเบนซ์ ตากลม
อืมเพื่อนว่าไง
เพื่อนมันถามว่าขับเบนซ์ตากลม
อ้าว
ไว้หรือเปล่าไม่รู้พี่
แสดงว่า เว้นวรรคไม่ถูกต้องจังหวัดสระบุรีอ่านว่า
สระบุรี
สระบุรี
แล้วถ้าเราจะไปสระแก้วล่ะ
ไอ้ไอ้เออ
สระไม่พ้อง
ไอ้ไอ้อย่างนี้ก็ไม่ได้สิสะลอยแก้วไม่ได้
ไม่ได้
นั่นมันสระลอย
คนมันจะไปว่ายไม่ได้นะ
อันนั้นมันสละบ้า
แก้ว สระไม่มีรอรอเรือด้วยเออครับ
เอาละวันนี้ให้ความรู้เรื่องภาษาไทยเดี๋ยวเราจะไปกินอาหารอร่อยอร่อยกันฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นคุยกันแหมผสมภาษาเปี้ย
เปียะ
โอ้โหมันก็ต้องมีบ้างพี่
ผมขอเขียนให้ดูแล้วก็ถ้าคุณอ่านออกคุณเก่งเลยอะ
เอายากๆเลยนะ
ลายมือผมมาปกติ อ่านให้ออกก็แล้วกัน
มามาเสร็จยัง โอ้ยไร้สาระ
อ่าพี่อ่าน
เออ
โอ้ย
อ่านไม่ออกเหรอ
ไม่ออกพี่ว่าพี่ตีอ้วน
อะไรทำไมอ่านไม่ออกอ่ะ อุ้ย
ผมว่า
ลายมือก็ธรรมดานะแต่พอมาดูนี่อ่านไม่ออกจริงอ่ะ
นั่นไงเห็นคุยกันจัง
คุณผู้ชมลองอ่านดูดิอ่านไม่ออกจริง
เอ่ออ่าน เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องคุยกันหน่อยแล้วมั้งเนี่ยต้องคุยกันนิด
นี่ถ้าเอาหนังสือหินตบหน้าคนจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
เฮ้ย คุยกันก่อนคุยคุยกันก่อนคุยกันก่อนไม่เป็นไร
เพราะ ไอ้นะ ไอ้ ร้านเขา
ใจเย็นๆใจเย็นๆมันต้องคุยกันนะคนเรานะ
ร้านเขาอาหารอร่อย เห็ดในห้องใช่ไหมพี่
เออนะ
เออ
ช่วงสามฮาพาไปชิม สนับสนุนโดยถ้วย อี พี พี Air Pack ใส่ร้อนได้ไม่ร้อนมือใส่เย็นได้ไม่เย็นมือ
สวัสดีครับ ที่นี่ร้าน Mushroom Hut Cafe เป็นคาเฟ่ในสวนนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ร้านเราก็เน้นเป็นเมนูออร์แกนิกฟิวชั่น ใช้วัตถุดิบที่มาจากแปลงผักของเราเอง ฟาร์มเห็ดของเราเองด้วย วันนี้พิธีกร สามฮาพามาชิมก็ให้เกียรติมาเยี่ยมที่ร้านของเราด้วย ก็มีเมนูเด็ดๆมานำเสนอด้วยนะครับ ก็เป็นเห็ดสมุนไพรเป็นสูตรลับของทางร้านเลย เห็ดนางฟ้าภูฐานย่างหอมๆกรอบๆตัวนี้สดมากๆ พิซซ่าแฮมเห็ดนะครับก็ชีสยืดๆเลย ผักโขมอบชีส สุดท้ายของหวานของเรานะครับซอเบตฟักข้าว ตัวนี้ปลูกเองด้วยนะครับ แล้วก็ท่านใดที่ชื่นชอบบรรยากาศร้านในสวนนะฮะเรียนเชิญได้นะครับ เปิด สิบโมงครึ่งถึง หกโมงเย็นหยุดทุกวันจันทร์ครับผม
ร้านนี้นะครับเห็ดเขาเนี่ยธรรมชาติปลูกเองแล้วก็น่ารับประทานด้วยนี่อันนี้ผักโขมอบชีส
มีเห็ดหลายๆพันด้วยพี่
อันนี้เห็ดสมุนไพรต่อไปเห็ดนางฟ้านี่
นี่ เห็ดสุ
โอ้เห็ด
นะ
เอามาทำอะไรครับพี่นี่
นางฟ้า
อ้าวอันนี้เอามาย่างไง
อ๋อมาย่างเหรอครับอ๋อ
เอามาย่างหอมๆนู่นพิซซ่าเห็ด
โอ้โหพิซซ่าเห็ด
เป็นไง
อืม
มี
แล้วก็นี่น้ำน้ำนี่เขามีไอติมซอเบต์แต่นี่เป็นน้ำฟักข้าวนะฟักข้าวมาทำไอ
เบคอนด้วย ออกเป็นเกล็ดนะพี่เป็นเกล็ด
เชอร์เบตเชอร์เบต
ติม นี่คุณไม่กินของคาวก่อนเลยเหรอ อือหือ
คุณเล่น
อืม
หน้าตามันเหมือนไอติมไอติมเหรอส้มๆนะแต่กินลงไปมันไม่ใช่นะแล้วเดี๋ยวนี้สบายนะถ้าเกิดไอติมซื้อเนี่ยใส่เย็นเก็บความเย็นใส่ร้อนเก็บความร้อนแล้วก็ไม่ร้อนมือไม่เย็นมือด้วยไม่ว่าจะเป็นโหใส่ไอติมเนี่ยคุณไม่เย็นมาข้างนอกเห็นไหม
อืม ดีมาก ครับ อืม
วันนี้นะครับขอบคุณร้าน Mushroom Hut Cafe มากเลยนะครับให้เรามา
ครับผม ครับ
ได้อิ่มอร่อยกับเมนูดีๆเพื่อสุขภาพมีอะไรอยากฝากให้คุณลี่
ทางร้านก็อยากฝากไว้ว่าตอนนี้เริ่มทำอีเวนต์งานแต่งด้วยนะครับ ก็จัดเต็มเลยครับเป็นแพ็กเกจเลย ถ้าท่านใดสนใจบ่าวสาวท่านไหนสนใจก็ติดต่อกันมาได้ครับผม
วันนี้นะครับต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเรามีถ้วย อี พี พี จี พี พี เอส นะครับมอบไปทางร้านไว้ใช้หนึ่งชุดมีผลิตภัณฑ์โดยทางรายการมอบให้หนึ่งชุดนะครับตรงนี้มีสองแผ่นป้ายนะครับป้ายที่หนึ่ง อี พี พี Food Liner ชามสะอาดนะครับป้ายที่สองเป็น อี พี พี ถ้วย Air Pack นะครับเลือกดีๆจะมีเครื่องหมายคำว่าโดน
ครับผม
ถ้าคนไหนโดนคนนั้นจะไปช่วยคุณปลูกเห็ด
โอเคครับ
โอ้มีฟาร์มเห็ดด้วย
ดีเลยครับ มีคนไปช่วยนะฮะ
มีฟาร์มเห็ดด้วย
หนึ่งหรือสองครับ
ครับ เอ่อเป็นพี่ดาวแล้วกันครับผม
คงไม่เกี่ยวผมอะพี่ อ่า
มาดูหนึ่งสองสามปึ๊บ โดนอีกแล้วโอ้โหอะไรเนี่ยดาวโดนตลอดส่วนคีรอด
เรียบร้อย
รอด
ตลอดนะครับ
เดี๋ยวให้พี่ดาวเก็บเห็ดเลยครับพี่
โยกซ้าย
โยกซ้ายขวาครับพี่
โยกซ้ายโยกขวา
ไม่ต้องโยกโยกนี่โยกนี่โยก
อ่า ครับอ่าโอเคครับ
กักกึก
เดี๋ยวมีอีกแปดโลงครับพี่
โอ้อะไรนะ
เดี๋ยวมีอีกแปดโลงครับแปดโลงเห็ด
ร่วมสนับสนุนโดยวุ้นเส้นตราหงเหนียวนุ่มอร่อย ช่วงฟ้าไทยทำเมนูไหนก็อร่อย อุ้ยวันนี้มาแอลเชียงใหม่นะคุณผู้ชมแล้วก็โอ้โหนี่น่ากินมากๆเลยสวัสดีครับพี่ติ๋ม
สวัสดีเจ้าตี๋อ้วน
มาเชียงใหม่ก็ต้องอู้กำเมืองเนาะ
เจ้าอุ้มกำเมืองตวยต้องกินข้าวซอยตวยนะเจ้า
โอ้เข้าซอยซอยไหนดีก่อน
ซอยลำดวนนี่สิเจ้า
<laughs> ซอยลำดวนนี่ก่อน
เจ้า
กี่ปีละ
เจ็ดสิบสองแล้วเจ้า
อย่างนี้วันนี้ลำแต่แต่ไม่พอขอดูวิธีการทำน้ำซุปข้าวซอยได้ก่อน
ได้เจ้าจะสอนวิธีทำซุปข้าวซอยรสอร่อยให้ชิมเจ้า
โอ้เปิดเผยเลย
เปิดเผยเจ้า
อืมไปดูกันเลย
วิธีการทำน้ำซุปข้าวซอยนะคะเราใช้หัวกะทิอย่างดีมาเคี่ยวกับพริกแกงและผงกะหรี่จนกะทิแตกมันและปรุงรสให้อร่อยค่ะพี่เลือกใช้ตัวช่วยคือผงปรุงรสรสไก่ที่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์และเครื่องเทศเยอะสามารถปรุงอาหารได้หลากหลายเมนูช่วยเพิ่มรสชาติให้หอมกลมกล่อมแค่นี้ก็ได้น้ำซุปข้าวซอยที่รสเข้มข้นแล้วค่ะ
มาปาเป้ารับโชคกับฟ้าไทยนะครับปาได้ หนึ่งพัน รับพร้อมผลิตภัณฑ์ถ้าเกิดปาได้ฟ้าไทยเดียวรับผลิตภัณฑ์อย่างเดียวนะครับพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เอาลูกดอกปุงหนึ่งพัน หนึ่งพัน หนึ่ง ถ้าเกิดมีโอกาสมาแอวเชียงใหม่นะครับอยากทานข้าวซอยอร่อยๆแล้วก็แวะมาได้ที่ร้าน
ข้าวซอยลำดวนฟ้าห้ามค่ะอยู่ถนนเจริญราษฎร์นะคะหรือบอกใครๆก็ได้ว่าร้านข้าวซอยลำดวนฟ้าห้ามใครๆก็รู้จักค่ะ
อ่าวันนี้นะครับปาเป้าได้นะครับ หนึ่งพัน บาทรับไปเลยจากฟ้าไทยนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสฟ้าไทยนะครับเติมทุกช้อนอร่อยทุกจานมอบไปทางร้านไว้ทำข้าวซอยขายดีๆเฮงๆรวยๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดยผงปรุงรสฟ้าไทยเติมความสุขทุกความอร่อย